พี่ส่ง300ถั่วเขียน Mind K ตรงหน้าได้ไหม
ได้ได้
ไอเคตัวจริงเปล่าวะ
ตัวจริงครับ
เอาขึ้นจอมาหน่อย เอาปะล่ะ มาดิ
ไหน beatbox ดิ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ช่อง Mind K อีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นแอป BIGO นะครับเราจะพาไปดูสาวที่มีความสามารถพิเศษนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบการพูดการร้องเพลงอะไรในแอป BIGO มีหมดนะครับผมซึ่งวันนี้ challenge ของเราก็คือว่าเราจะไปขึ้น beatbox เขาให้ได้นะครับเราไปหาผู้โชคร้ายกันดีกว่าเอ้ยผู้โชคดีนะครับผมโอเคคนนี้เลยแล้วกัน
พี่มายสวัสดีค่ะ
เขาสวัสดีด้วยทุกคน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราลองเปย์เขาเลยดีกว่า
อุ้ย ให้หนูทำอะไร ให้หนูทำอะไรครับพี่ไมค์ให้หนูเขียนอะไร เขียนแบบไหน จะให้หนูทำอะไรหนูทำหมดเลย
บีทบ็อคให้ฟังหน่อยครับ
บีทบ็อคให้ฟังหน่อยครับ หมายถึงวนหน้าไม่เอา หนู beatbox ไม่ได้อ่ะ
ของเราโคตรอร่อย
พี่ไมค์ให้หนูมา50 100 150 150ถั่ว พี่แน่ใจนะว่าจะให้หนูแรงเลาะแรงแรงเพลง แค่นี้หนูยังพูดไม่ชัดเลยพี่ อุ้ยน่ากลัว เพลงแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครได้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 เพลงนี้ยังได้อยู่มันยังช้า
โอเคเนี่ยเขาลองเดี๋ยวผมบีบ
พี่ขึ้นมาสิมา
เฮ้ย สวัสดีครับ
เฮ้ยหนูขำตัวเองว่ะ เอาแล้วพี่ก็บีดเหรอหรือว่าไง
ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดพี่บีดไปแล้วอ่ะแล้วหนูร้องตามได้ไหม แบบเนี้ย
ก็หนูว่าได้อยู่
แฟนน้องนางเนี่ยก็ใครใจพี่จมแทบสุดทาพวงหรือไทยหรือ
ร้องไม่เพออ่ะ
หน้าตาน่ารักก็ผ่านแล้ว
ดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจที่แทบติดตึงให้รักของเธอสาวลา ดูสิพี่เต้แกล้งหนูอ่ะพี่มาดูเขาทำร้ายหนู
อันนี้เขาส่งไปกี่ทัวร์เนี่ยว่าได้แบบนี้แหละ
ไป อันนี้10 20 30 40 50ทัวร์
ถ้าพี่ส่ง300ถั่วเขียน Mind K ตรงหน้าได้ไหม
ได้ก็หนูจะเขียนชื่อให้
สองข้างเลยนะ
ถ้าให้เยอะ อะ
สองข้างเลยนะ
หน้าผากหนูก็เขียนให้หรอกแต่ว่าสองแก้มก็ได้เดี๋ยวเขียนให้ อุ้ย ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูเขียนให้ เพราะยังไงวันนี้หน้าหนูก็เลอะอยู่แล้วเด็ดเด็ดเด็ด
ก็เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ไปกินข้าวก่อนนะ
โอเคค่ะ
โอเคบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
หน้าเลยอะ
ก็ประมาณนี้นะครับแต่ก็คงเมื่อหลังน้องเขาร้องเพลงให้ฟังนะครับโอเคเราไปดูห้องอื่นกันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้ซึ่งประมาณ สามทุ่มครึ่ง นะครับผมก็บอกได้เลยว่าคนออนเยอะแยะแล้วก็คนอยู่แอปนี้เยอะมากนะครับผมก็ถ้าเกิดใครเหงาๆก็มา enjoy กันในแอปนี้ได้นะครับผมเอาห้องที่ว่ายูเยอะๆเลยนะครับผมเรามาดูกันว่าห้องที่ยูเยอะๆเนี่ยเขามาสนใจอะไรกันนะครับ
เขายังไม่ใส่สายเดียวนี่
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเฮ้ยมีคนเปย์ด้วยอ่ะ
ชื่อเสียง สวัสดีค่ะพี่ไม้ใหญ่ ชื่อหมวยค่ะ
ชื่อหมวยนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะมีคนเปย์เต็มเลยครับซึ่งวันนี้ซึ่งแน่นอนครับไมเคไม่ยอมครับผมเราอะไรเขาดีอะ อะไรที่แบบน่าทึ่งน่าทึ่งหน่อยดีกว่าเอารถไปหนึ่งคันนะครับตื้อ
สวัสดีค่ะพี่ Mind K พี่ Mind K ขอบคุณนะพี่ไมค์เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงอะ
ไปครับ สวยแบบนี้
มีสักกี่คน
ไม่ไปเป็นดาราหรอครับ
สวัสดีครับคนสวย สวยแบบนี้ไม่ไปหาไม่ไปเป็นดาราหรอ เป็นคนใช้ค่ะตอนนี้
<laughs> เก็บเพชรไว้ห้องอื่นบ้างดีกว่านะครับ โอเคเมื่อกี้ก็มีคนดูเป็นพันคนถือว่าเยอะค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะครับผมแบบนี้แล้วกันสไตล์ผมสั้นน่ารักน่ารักนะครับ
จะชอบ
เฮ้ย
มึงชอบกูนะทำไม โม่
อันนี้น่ารักมากเลยครับ
อุ้ยไมเคตัวจริงเปล่าวะไมเคตัวจริงเปล่า
ตัวจริงครับฮ่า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 
ตัวจริงครับ เปิด YouTube อย่ามามั่วข้ามอย่างเงี้ย
เขาไม่เชื่อไม่ใช่ตัวจริงเอ้ยเขาเปิด YouTube
ตัวจริงล่องลงล่อแล้วไปวัดเงินก่อนนะ
เอาปะล่า
เออ ขอขึ้นจอหน่อยดิ เอาขึ้นจอมาหน่อย
เอาของกระจอก
เอาปะล่ะ มาดิ ก็มาดิ
เฮ้ยผมกดคอไปแล้ว
ไหนอยากดูอ่ะ เอาอ่ะ
เขาอยากดูบีทบ็อก
จะเอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตัวจริงว่ะเห็นปะไหนบีทบ็อกดิ
โอเคนะบีทบ็อกนะ
เอา เอ้ย
ก็ขอบคุณมากนะครับผมงั้นผมไปแล้วนะ
มาครับพี่
โอเคขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เจอครับ
เดี๋ยวเรามาหาคนสุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เหลืออีกกี่เพชรนะครับเหลืออีก479เพชรนะครับผมโอเค ผมจะเอาที่1เลยนะครับผม
ใจฉันสั่นให้เธอสนุกนะ โอ้ย
มีเต้นกระโดดเปฟรีกินน้ำ 5อึกโอ้โหกินน้ำก็มีนะครับผม
สวัสดีทุกคนนะคะ มาจากไหนนะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับหนูสุดยอดปั่นแปะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ ม
สวัสดีค่ะพี่ไม้ สวัสดีค่ะ
เอาเขาชื่อไม้เหมือนกัน <laughs> คือเราต้องการให้เขาลุกนั่งนะครับผม
แฟนจะมีเรื่องกับคนเหงากับฉันใช่ไหม
3กระทานะครับ
พี่ไม้กดวงล้อได้เลย
เขากดได้เลยเหรอ
ใจยังไงไม่รู้จะต้องจะบริหารเสน่ห์
กดไม่ได้อ่ะกดไม่ได้แง่
หนูลืมว่าหนูต้องหมุนขอโทษหนูขอโทษหนูลืมไปหมดแล้วหนูเล่นมุกพี่ไม้
อ๋อ
ค่ะพี่แบงค์สวัสดีทุกคนนะคะ
กินน้ำ5อึก
กินน้ำ5อึกนะคะสบายมาก
เรา อ๋อน่าเป็นอึกอย่างนี้
โอ้ยจุกมากเสร็จคือไปห้องน้ำเลยนะขอบคุณค่ะของความพิเศษนะ พี่ไม้ อย่าแกล้งแหละดูอ่ะ
รู้คนนี้เขารู้
อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้ากินอีก5อึกก็คือไปห้องนะ เปฟรีค่ะทุกคน
ไม่ยอมฮะ เอาให้หมดฮะวันนี้
เอาอีก
เอาให้หมด
<laughs> ติดตามมากดแล้วแต่ถ้าติดต่อไม่สนใจต้องติดต่อทางไหนหรอครับ
เต้น
ว้าว
<laughs> เต้น
เต้นมาว่ะ
จะเอาคอมเมนต์ออกนะครับ
เต้นเบาๆเหลืออีกหนึ่ง หมุนอีกหนึ่งครั้งเหรอพี่ไม้ใช่ปะ พี่ทำอะไรอยู่คะพี่ไปแล้วนะคะ
ลุกนั่ง
ชิปหาย
นี่แหละครับผมที่ต้องการนะครับผม
นั่ง 5 ครั้ง มีแฟนยังค่ะออค่ะประธานสังกัดเซเว่นเดย์สวัสดีนะคะ ขอโทษนะคะ ลุกนั่งกันก่อนนะคะ5 ครั้งค่ะอันที่1ค่ะ 2ค่ะ 3 ค่ะ
แกล้งคนมาตลกจริงๆวะ
4ค่ะ5ค่ะตลกเลยอ่ะ
คนว่าพอไหม
ขอโทษพี่ไม่ได้ดู
เราจะแกล้งเขาต่อดีไหม
พี่ขอโทษ
ไหนๆก็เป็นคนสุดท้ายแล้วเราก็
คุณสวยขอบคุณค่ะ
นะ
น่ารักนะ
ชอบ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 
อยู่เฉยๆก็น่ารักแล้วลุกนั่งน่ารักยิ่งกว่านี้หรอคะ
ชอบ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  ชอบชอบชอบแกล้งอีกแกล้งอีก
ชอบ พี่ไมค์เหมือนชอบแกล้งอ่ะ เอาแล้ว
เอาแล้ว
หายแล้ว อย่าเหนื่อยในภายหลังหนูต้องกดกี่ครั้งเนี่ยพี่ไม้เอ้ยทีละมันกี่ครั้งเนี่ยโอ้โหแป๊บนึงนะเดี๋ยว 7 ค่ะ
ยิบหายแล้ว 7 ครั้ง หมดกระโดดตบ5ทีนะครับ
ครั้งที่ กระโดดตบ5ทีนะคะเต้นอีกแล้วนะ
เต้นอีกรอบหนึ่งนะครับผม
อ่ะกระโดดอย่าลืมตบ5ครั้งค่ะ1
โอเค
2 3
เพื่อสุขภาพนะครับ
4 5โอ๊ยตายฉันตายอันนี้ครั้งที่3 กินน้ำอีก 5อึกนะคะไปเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ
กินน้ำอีก 5
เดี๋ยวหนูค้างเต้นไปเต้นรอบสุดท้ายแล้วนะหนูทำอย่างอื่นกัน
คือเมื่อกี้ผมหมุนไป20คาถาแล้วเขากินน้ำ5อึกแล้วครับผมตอนนี้เขากินไปกี่อึกแล้วก็ไม่รู้นะครับผม บอกเลยนะครับว่า
สบายมาก
คนที่ไม่ชอบกินน้ำนี่กินคือกินแค่ครึ่งแก้วก็ไม่อยากกินแล้วนะครับผมอันนี้เขากินไป10อึกแล้วนะครับผม
ต่อหมุนครั้งที่ 4 นะ
คือ2แก้วนะครับ
เอาไปฟรีค่ะปรบมือค่ะทุกคนถือว่าสบายใจไปแล้วนะคะ
ยังหรอกยังหรอกยังเหลืออีกเยอะ
ดื่มน้ำเปล่าค่ะ ต่อไปครั้งที่5นะคะเบลเวลน่ารักจังเลย
เตฟรี
เปฟรีอีกแล้วเย่ ต่อไปครั้งที่6นะต่อไปครั้งที่6นะ
ไม่ไหวจริงๆคนนี้เขามากับดวงกระโดดตบด้วย
กระโดดตบ5นะลุกนั่ง5กระโดดตบ5นะ ดวงไม่ช่วยแล้วรอบเนี้ย น่าจะใช่แล้วค่ะ กระโดดตบอีก5กระโดดตบ ตายกูตาย กระโดดตบกันแล้วกัน
เดี๋ยวให้เขากระโดดตบก่อน
ลุกนั่งทำใจก่อนกระโดดตบ10 ทีนะทุกคน ลุกนั่งอีก5นะ 5จ้า ออกกำลังกายขอบคุณพี่ไม้นะคะ
ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครว่างๆก็เข้ามาเล่นในแอป BIGO กันได้นะครับผมเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างนะครับผมซึ่งผมจะไลฟ์ใน BIGO วันเว้นวันนะครับส่งมาเจอกันได้นะครับคนเล่นเยอะมากๆนะผมมีหลายแบบ beatbox ก็มีนะทุกคน beatbox ร้องเพลงแรปหรือว่าดีเจหรือว่าเพลงหรือว่าอะไรคือมีหมดบางคนก็แบบสายเฮฮาปาร์ตี้เงี้ยเวลาเราเหงาๆอะไรก็สามารถมาดูกันได้